แนวทางสูตรหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะ ของเซียนนะคะงวดที่ผ่านมานะคะของเซียนใบ้ให้เด่น9นะคะรอง2นะคะ งวด วันที่16ที่ผ่านมานะคะงวดวันที่18นะคะเซียนก็ให้นะคะแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนามาแล้วด้วยนะคะสูตรหวยลาวของเซียนใบ้นะคะ งวดนี้นะคะเลขที่มาชนกันตัวใดนอนะคะงวดที่ผ่านมาชนกัน8นะ งวดนี้สงสัยจะเป็นเลข2นะ อันนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเซียนใบให้เด่น9นะคะรอง2นะคะเพิ่นกระจอให้92นะคะตัวชุด4ตัวนะคะส่วนตัวที่เด่นๆเน้นๆนะคะของเซียนใบก็จะเป็นชุด4ตัวนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ วงกลมให้นะคะท่านผู้ชมบางครั้งก็ดูในตารางนะคะว่ามักที่เซียนจอให้มันหลายตัวนะคะบางทีเราก็ ทุนน้อยงบน้อยนะคะก็ต้อง เบิ่งในตารางเลขเด่นมาชนกันเอานะคะหาเลขเด่นตัวเด่นตัวเดียวเนาะมาวิ่งมารูดนะคะ เด่น1รอง4เอาเลข4ขึ้นมาอยู่พี่ มี0นะคะมี9 1610นะคะ40นะคะ46 40 46ชุด3ตัวนะคะ2ตัวบน49 49 ล่างนะคะล่าง นะคะแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะ เด่น1นะคะรอง4นะคะมี1มี6มี4มี0มี9นะคะชุด2ตัวนะคะชุด2ตัวชุด4ตัวนะคะก็คือ6 9 1 4นะคะจะเป็นตัวเด่นนะคะแล้วก็ เบิ้ลนะคะเบิ้ลก็มี4 4นะคะแล้วก็ชุดที่เด่นสุดๆนะคะก็คือที่เซียนนะคะวงกลมให้1นะคะแล้วก็ขีดถูกนะคะ เด่นสุดๆนะคะ1นะคะ1 1นะคะ1661นะคะตัวเด่น นะคะเซียนก็จะเขียนให้เป็น61นะคะก็เทียบในเบื้องนอกนะคะ916ท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะแนวทางของเซียนใบ้ก็ตามจะไปคัด เด่นๆเน้นๆนะคะว่างวดนี้นะคะเลขลาวนะคะของเซียนจะชนกันที่ตัวไหนนะคะว่างวดนี้นะคะ